แรงส่งเชิงบวกมีนะครับล่าสุดนี้เองธนาคารโลกได้มีการปรับเพิ่มประมาณการ GDP ของเศรษฐกิจโลกนะครับในปี 2566 นี้น่าจะเติบโตได้กว่าร้อยละ 2.1 นะครับปัจจัยผลักดันนะครับมาจากการปรับประมาณการที่เพิ่มขึ้นทั้งเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีการคลี่คลายเรื่องของเพดานหนี้ไปรวมถึงเศรษฐกิจของจีนนะครับที่น่าจะมีการเติบโตหลังโควิดสวยสดงดงามนะครับจีนคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะโตได้กว่าร้อยละ 5.6 ทีเดียวครับ ธนาคารโลกนะครับได้มีการออกรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลกในวันนี้โดยปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกสู่ระดับร้อยละ 2.1 สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ในเดือนมกราคมนะครับที่ระดับร้อยละ 1.7 แต่ก็ยังคงต่ำกว่าปี 2565 ที่เติบโตร้อยละ 3.1 ครับ นอกจากนี้นะครับธนาคารโลกยังมีการปรับลดคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจโลกในปี 2567 สู่ระดับร้อยละ 2.4 ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์ที่คาดไว้ในช่วงเดือนมกราคมที่ร้อยละ 2.7 ครับ ในรายละเอียดนะครับธนาคารโลกเนี่ยระบุว่าเศรษฐกิจโลกยังคงได้รับผลกระทบจากนโยบายการเงินที่เข้มงวดและก็วิกฤตการณ์ภาคธนาคารแต่ขณะเดียวกันนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐปีนี้จะเติบโตได้ร้อยละ 1.1 ซึ่งสูงกว่าคาดการณ์เมื่อเดือนมกราคมที่ร้อยละ 0.5 พร้อมทั้งคาดการณ์นะครับว่าจีนน่าจะมีการเติบโตได้ร้อยละ 5.6 ในปีนี้สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ในช่วงเดือนมกราคมนะครับที่ระดับร้อยละ 4.3 ขณะที่เศรษฐกิจในปี 67 ธนาคารโลกนะครับคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะขยายตัวได้ร้อยละ 0.8 ขณะที่จีนนะครับน่าจะมีการเติบโตที่ลดลงแต่ก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงนะครับนั่นก็คือร้อยละ 4.6 นั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆจาก TNN ช่อง 16 ครับ